สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับช่องปายกะNUMนะครับ เราจะนำเสนอที่เที่ยวที่กินที่พักผ่อนนะครับ ยังไงเราก็ไปเจอกันนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับผม เราจะไปกันที่ไหน ตามกันไปเลย ตอนนี้เราอยู่ที่วัดป่าวังน้ำเย็นจังหวัดมหาสารคามนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูข้างใน โบสถ์ข้างหน้านะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวติดตามกันนะครับผม ในวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ จังหวัดมหาสารคามยังมีจุดหนึ่งนะที่ ให้ประชาชนร่วมทำบุญนะฮะ ทำบุญซื้ออาหารช้างนะครับทำบุญอาหารช้าง ก็จะมีแตงโมข้าวโพดนะครับ สำหรับผู้ร่วมทำบุญแล้วก็ ทำบุญณที่นี้แล้วก็สามารถ เอาอาหารให้ช้างเลยนะครับ เป็นจุดหนึ่งนะครับที่ลูก นักท่องเที่ยวมาร่วมทำบุญแล้วก็ได้ถ่ายรูปกับช้างด้วยนะครับ ในวัดป่าน้ำเย็นนะครับ ตรงนี้เป็นจุดพระมหาธาตุเจดีย์นะครับซึ่งอยู่ในบริเวณวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ เป็นสถานที่สักการะอีกที่หนึ่งนะครับผม ครับตอนนี้เราก็อยู่ในศาลาพุทธาจารย์นะครับ ก็อยู่ในพื้นที่ บริเวณวัดป่าวังน้ำเย็นจังหวัดมหาสารคามนะฮะ ตอนนี้จะเป็น เหมือนเป็นพระทำเป็นธาตุจำลองนะครับ ในอาคารศาลาครับ เดี๋ยวจะเดินไปดูข้างในฮะมีอะไรให้สักการะบูชากันบ้างนะครับ ตรงนี้เป็นที่กราบไหว้สักการะหลวงพ่อ พระประธานพรนะครับ องค์โถงศาลาใหญ่โตมากเลยนะครับสวยงามมากนะครับ ตรงนี้เป็นจุด กราบไหว้สักการะท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก็อยู่ในพื้นที่บริเวณเดียวกันวัดป่า วังน้ำเย็น จังหวัดมหาสารคามนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดู ด้านหลังนะครับ ด้านหลังรูปปั้น องค์ท่านท้าวสุวรรณนะ เวสสุวรรณนะครับท้าวเวสสุวรรณครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ตรงด้านหลังตรงรูปปั้นท้าวเวสสุวรรณนะครับจะเป็นโบสถ์ไม้ใหญ่นะครับ ตอนนี้ประชาชนเข้าไปชมเดี๋ยวเราจะไปดูข้างในว่ามีอะไรบ้าง ในโบสถ์ไม้ใหญ่ ผมรู้สึกว่าวันนี้คนจะเยอะมากนะครับ นะครับ ภายในบริเวณโบสถ์ไม้ใหญ่นะครับจะเป็น เสาต้นไม้ใหญ่ๆเลยนะฮะ สวยงามมากฮะ และข้างหน้าจะเป็น รูป หลวงพ่อพระเทพประธานนะครับอีกจุดหนึ่งนะครับ น่าจะ สลักแกะด้วยไม้นะครับ เป็นจุดหนึ่งที่ประชาชนที่มากราบนมัสการแล้วก็ถ่ายรูปเก็บไว้นะตรงนี้นะครับ
ย้อนแสงได้เล่นบ่
ตอนนี้เรามาถึงที่พระธาตุปางกู่นะครับผม เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในนะครับ
พระธาตุปางกู่เป็นโบราณสถานที่มีอายุราวปีพุทธศตวรรษที่ 18 สร้างในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 เป็นศิลปะขอมแบบบายน ทำจากศิลาแลง เป็นรูปกระจงสี่เหลี่ยม สูงจากพื้นดินถึงยอด 4 วา กว้าง 2 วา
มี ธาตุนะครับ
2 ศอก
รอบๆก็เหมือนจะเป็น กำแพงโดยสร้างด้วยหิน โบราณนะครับ พระธาตุปางกูนี้ตั้งอยู่ใน บริเวณของ จังหวัด สารคามนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงที่พักแล้วนะครับ ยังไงก็ช่วยกดถูกใจช่วยแชร์ กดกระดิ่ง Subscribe ด้วยครับ กับเพจของเรานะครับ ปายกับหนุ่มนะครับ เดี๋ยวเราจะนำเสนอที่ท่องเที่ยวที่กินที่เที่ยวดีๆ ให้กับทุกคนนะครับ โอเคครับ คืนนี้ good night ฝันดีนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย good night ครับ